ค่ะน้ำเต้าหู้ To You ค่ะอยู่ตรงนี้เขาเป็นแสงสีห้าแต่จริงๆเดินไปตรงนี้โรงแรมสิงคโปร์เดินมาจากตลาดกิมหยงเดินมาเรื่อยๆๆก็จะเจอตลาดนัดโต้รุ่งก็ตลาดโต้รุ่งตรงนี้นะโต้รุ่งอยู่ตรงนี้จะมีร้านรวงแต่กลางคืนจะแสงสีหน่อยทุกคนนี่ก็มีงานพอดีร้านงานอร่อยเหาะค่ะทุกคนแต่เราเจอนี่ค่ะ มีไข่มุกด้วยนะฮะ To You มี2สาขาที่มออีกสาขาหนึ่งใช่ไหมอ่ะอันนี้ มีทั้งเย็นทั้งร้อนนะจ๊ะทุกคนจ๋ามีหามี3ขนาดนะฮะ อุ้ยนี่หนูจ๋า อ๋ออันนี้เปิดมานานแล้วยังอ่ะคุณน้อง
นานแล้วครับ
เหรอ กี่ปีอ่ะมาลูกค้ามา5 ปีนี้ถือว่านานแล้วนะลูก ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็สาขา2อยู่ที่มอตรงไหนอะลูก
เส้น ข้างเขาเรียกเส้นข้างมหาลัยเลยครับ
ข้างมหาลัยเลยโอเคนี่ฮะแล้วเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศก่อนนะฮะแล้วเสิร์ฟลูกค้า นี่ฮะอู้เราสั่งเป็นชาดำค่ะทุกคนงาดำไม่ใช่ชาดำ มากินบ่อยไหมคะคุณแม่ค้า
เลยค่ะ
ทำไมมากินบ่อยฮะชอบเหรอฮะอร่อยใช่ไหมคุณภาพด้วยไงธัญพืชนะทุกคน นี่ฮะ
กินน้ำก็สุขภาพ
ใช่สุขภาพเป็นแบบทรงเครื่องด้วยแล้วก็มีเนี่ยฮะงาดำเผือกรสกล้วยหอมแคนตาลูปแต่เราเน้นงาดำแต่วันนี้ดับเบิลยักษ์นะฮะ นี่ฮะเป็นเต้าหวยก็มีนะ เต้าหวยน้ำขิงเต้าหวยแห้งมีเต้าหวยแห้งด้วยอันนี้หมดเหรอฮะ
อ่า
หมดหรือว่าไม่
หมด
มีวันนี้สำหรับวันนี้ใช่ไหม
หมด ใช่
หมดสำหรับวันนี้ทุกคนเต้าถึงนั่นเอง นี่ฮะท็อปปิ้งจะมี3อย่าง นะฮะนี่ฮะลูกค้ามาต่อเนื่องนะฮะทุกคน ตรงนี้ หน้าเซเว่นตรงถนนสุขสารรังสรรค์ฮะทุกคน เดินเลยตลาดกิมหยงมาเลยนะทุกคนพูดง่ายๆถ้าเกิดเจอลงถนนสาย3ใช่ไหมฮะถนนสาย3แล้วก็ เลี้ยวมาที่นี้เลยค่ะ เลี้ยวเลียบถนนกิมหยงถ้าไปฝั่งนู้นก็เป็นหาดใหญ่ในไงทุกคน นี่ฮะ นี่ร้าน To You ทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะบอกต่อสิ่งดีๆให้กันอันนี้จะเป็นแบบนี้โทษค่ะ นี่ฮะ ตรงนี้เลยชัดๆเลยค่ะนี่ฮะ ใครมาหาดใหญ่ต้องมาถึงนี้เพราะว่าตลาดกิมหยงเดินมาตรงนี้ไม่ไกล นะฮะตรงนี้เขาเรียกถนนสุประสานรังสรรค์หรือแสงสีอะครับตกลง เพราะตรงนี้เขาบอกว่าเป็นถนนแสงสีซอย5ใช่ไหมฮะเป็นซอยแต่จริง ถนนด้านหน้ากิมหยงมาเนี่ยเขาเรียกว่าสุประสานรังสรรค์เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินจากร้าน To You ไปเนี่ยตรงนี้นิดเดียวก็จะเป็นสวนหย่อมสุภสารรังสรรค์ซึ่งเขามีงานอร่อยเหาะปีแรกวันนี้กำลังจัดอยู่ทุกคนแล้วก็จะเป็นวัดฉือฉางเสี่ยงตึงก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นมูลนิธิปอเต็กตึงอะทุกคน นะฮะ อันนี้ขายคุณภาพจริงๆเลยนะเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมาอุดหนุนใหม่ดีไหมฮะ นี่ฮะตุ๊กๆหาดใหญ่จะเป็นแบบนี้สรุปนะฮะใครมาหาดใหญ่มาตลาดกิมหยงใช่ไหมฮะเดินมานี่น้ำเต้าหู้ To You มี2สาขาแต่นี่คือสาขาอยู่ตรงแสงสีซอย5แล้วก็เดินมาจากโรงแรมสิงคโปร์โฮเทลก็ไม่ไกลถูกไหมฮะมีตลาดโต้รุ่ง นะฮะทุกคน แต่ถ้าตรงไปนู้นอย่างที่บอกนะครับไปหาดใหญ่ใน แต่ถ้าเจอสี่แยกตรงนี้ฮะสี่แยกตรง สะพานลอยจะไปหาดใหญ่ในก็จะเลี้ยวขวาไปสงขลาได้ไปเกาะยอได้ทุกคน นี่ฮะ ลูกค้ามาตลอดทุกคนเห็นไหม เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าแฟนคลับนะฮะ คุณภาพสุขภาพนี่ฮะน้ำเต้าหู้ To You ทำเลทองมากๆทุกคนทำเลทองมากๆเลย นะทำเลทอง คน
เอาโกโก้เย็นค่ะไซส์ L
เนี่ยลูกค้ามาอีกแล้วทุกคนจ๋านี่ฮะ
ใส่เส้นเปรี้ยวอ่ะ
นี่ฮะอยู่ตรงตึกน้ำตาลเนี่ยฮะแล้วก็มีเซเว่นมีอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ตลาดโต้รุ่งอยู่ตรงนี้แต่เขาบอกว่าตลาดโต้รุ่งอาจจะแบบขายแค่ตีหนึ่งเที่ยงคืนไหมหรือบางร้านทุกคนนั้นต้องสืบดูดีๆแต่เมื่อกี้เราถามไปเนี่ยเขาบอกว่า อยู่แค่ประมาณเที่ยงคืนก็เริ่มเก็บแล้วทุกคน ก็คือถ้าเราเดินมาจากตลาดกิมหยงก็จะไล่มาแสงสี1แสงสี2แล้วก็แสงสี3ก็อยู่หน้าร้าน To You ตกลงเมื่อกี้แสงสี3นะไม่ใช่5นะฮะเราดูเลขผิด ดูซิซอกซอยมีขนมขายยามค่ำคืน คนจีนคนญี่ปุ่นเยอะมากเมืองหาดใหญ่นี่เป็นเมืองที่แบบท่องเที่ยวนี่ประทับใจเพราะของกินเยอะมากทุกคนของกินอร่อยมากนะอย่างเมื่อเช้าเราก็ไปกินอาหารเช้าอร่อยนัดใช่ฮะนัด Coffee and Dim Sum แล้วก็เจอคาเฟ่ชาไทยชาเขียวที่ชื่อว่าบิ๊กแบร์จำได้ไหมเราจะบอกต่อนะฮะแล้วก็มาเจอนี่เป็นน้ำเต้าหู้ธัญพืชทุกคนนี่ฮะ ดูสิเนาะ ขนาดยักษ์นะฮะมี3ขนาดก็คือ S M L ทุกคนจ๋า นะฮะมาได้เลยดูบรรยากาศคึกคักมาก เนี่ยแพนด้าหมาล่านะฮะซอยนี้ก็ของกินนะฮะ ไม่เคยหลับเลยฮะนะฮะหาดใหญ่เลิศมากทุกคน เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงโรงแรมสิงคโปร์ คือใครมาหาดใหญ่เนี่ยอย่าลืมไปเกาะยอไปหาดสมิหลา นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมาในหาดย่านกิมหยงต้องพัก โรงแรมที่ดีที่สุดก็คือโรงแรมเนี่ยฮะสิงคโปร์เก่าแก่ตำนานแล้วก็น่ารักพนักงานแบบกันเองมากมีแต่รอยยิ้มอะฮะคือมันมีความเป็นส่วนตัวไง เขาบริการ take care เราแล้วก็ไม่มาวุ่นวายเนี่ยคือเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวเขารักนะเพราะว่าเขาเรียกว่ามีความเป็นส่วนตัวน่ารักบริการเป็นมิตรไม่ใช่แบบไม่ฉันส่วนตัวเธอก็ทำอะไรก็ทำไปไม่ยิ้มแต่เขายิ้มเลยทุกคนเห็นเราปั๊บยิ้มทันทีแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนเราอยู่บ้านนะฮะเป็นตำนานอยู่เยื้องๆกับตลาดกิมหยงต้องข้ามกับท็อปเจริญแล้วก็ในซอยตรงนั้นจะมีขายของพวกเต้าอะไรเขาเรียก เต้าคั่ว เป็นแนวแบบผักบุ้งไต่ราวเหมือนอาหารยำที่หากินยากที่สุดและอร่อยที่สุดจริงๆนะ อันนี้ต้องบอกนะใครกินแล้วจะติดใจทุกคนนี่วัดฉื่อฉางค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเดินอีกนิดนึงก็จะถึงโรงแรมสิงคโปร์แล้วนะฮะทุกคนแล้วก็จะตรงข้ามกับลาดกิมหยงลาดกิมหยงตอนเช้าๆก็มีขายของกันวุ่นวายแต่เช้าเลยพรุ่งนี้เราตื่นเช้าไหวไหมอะเนาะถ่ายบรรยากาศเช้าๆมาฝากกันเนาะตื่นจากโรงแรมสิงคโปร์แล้วก็ถ่ายบรรยากาศตรงตลาดกิมหยงอะข้างๆอะนะครับจะได้เห็นภาพชัดว่าเขาตื่นกันแต่เช้าเดินสายๆก็เป็นร้านรวงที่อยู่ข้างในขายพวกมะม่วงหิมพานต์ลูกหลงลูกยีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ดูดก่อนทุกคนอ่ะป้อน อร่อยมากทุกคน อร่อยมากแต่นี้สั่งหวานแบบกำลังดีอร่อยกำลังดีแต่ถ้าเกิดใครอยากจะหวานพุ่งกระฉูดนะฮะ ก็สั่งบอกหวานมากฮะอันนี้กำลังกลมกล่อมอร่อยมากจริงๆทุกคนนะฮะสำหรับ To You Tofu น้ำเต้าหู้ soy milk นะฮะ เราจะต้องหาทางไปลีการ์เด้นแถวๆนี้เนาะ ลีการ์เด้นแถวๆเนี้ยทะลุกันได้แต่ถ้าเกิดไปทางสาย3ก็เลี้ยวหน่อยหนึ่ง นะแต่ถ้าไปจากตรงเนี้ยมันต้องมีซอยทะลุไงเราทะลุไม่เป็นทุกคนเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ นะฮะพรุ่งนี้เช้าเรามาเราตื่นแต่เช้าดูกันนะฮะอาจจะไปวัดหาดใหญ่ในด้วยแล้วก็ไปดูทุ่งนางทุ่งนานะฮะโอเคนี่ไงโรงแรมสิงคโปร์ถึงแล้ว ติดกับร้านถ่ายรูปเจียคัลเลอร์แลบซึ่งดังมากนะร้านเจียเนี่ย เขาบอกว่าดังฮะ นี่จ้าโรงแรมสิงคโปร์แล้วนี่ตลาดกิมหยงเห็นไหม ในซอยเนี่ยฮะตั้งแต่ข้ามสะพานลอยนั้นไปก็ไปหาดใหญ่ในจำแม่นๆนะหาดใหญ่ในไปสนามบินเนี่ยทุกคนถ้าเกิดมาจากตลาดกิมหยงสาย1สาย2สาย3นิพัฒน์อุทิศ1นิพัฒน์อุทิศ2นิพัฒน์อุทิศ3เนี่ยจะต้องผ่านสะพานลอยนี้ซึ่งข้ามทางรถไฟหาดใหญ่ ต้องไปฝั่งนู้นก็จะไปสนามบินได้10 กิโลกว่าๆนี่จ้าถึงแล้วห้องนอนสบายมากนี่ฮะทุกคนทีวีจอแบนเลิศมากแอร์ฉ่ำๆทุกคนนี่ สิงคโปร์เดินไปร้านโทฟูไม่ไกลเลยแล้วก็งานหล่อยเหาะร้อยอร่อยเหาะนะฮะ โอเค